สวัสดีครับรถเท่ๆต้องซื้อกับผู้การสุนทรเท่านั้นนะครับ วันนี้มาแบบมีเคสเร่งด่วนแล้วกันพูดง่ายๆแต่งเสร็จลูกค้าพร้อมรับรถเลยนะฮะไปส่งกันที่ไหน อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับมาดูรีวิวง่ายๆเลยแบบเร่งด่วนนะฮะคันนี้แต่งอะไรบ้าง รถเขาจะเป็นรุ่นDBL 4 ประตูนะฮะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับค่าตัวอยู่ที่ 999 นะฮะ000 นะครับแต่งอะไรบ้างมาดูกันครับชุดแต่งทั้งคันแบบนี้แถม ลูกค้าไม่ได้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว นะฮะชุดแต่งนะแถมทั้งคันกระจังหน้านะครับจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าแรนดอมนะครับ แถบสี จุดนี้สามารถจะเลือกได้ว่าจะเป็นสีโทนไหนนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกโทนดำแดงก็เราก็จัดให้ตามแบบนี้เลยส่วนไฟตัว3จุดตรงนี้นะฮะสามารถจะเลือกได้2สีสีส้มกับสีขาวเป็นไฟ LED นะครับส่วนกระจังหน้าฝากระโปรงติดตัวด้วยหนังสืออะคริลิกสีแดงนะครับ บนฝากระโปรงเขาเรียกว่าสกู๊ปนะครับ และตัวนี้สามารถจะเลือกสีได้นะฮะเป็นความต้องการของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองเลือกได้หมดเลยนะครับมาด้านล่างกัน รุ่นสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับไฟตัวไฟตัดหมอก LED นะฮะ รถฟอร์ดนะครับบอกได้เลยว่าเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยเลี้ยวขวาสังเกตง่ายๆบางคนอาจจะมองมาว่า ทำไมไฟตัดหมอกติดเวลาเลี้ยวนั่นคือเป็นเอกลักษณ์ของฟอร์ดนะครับว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่เพิ่มความปลอดภัยพูดง่ายๆเวลาเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกข้างนั้นๆจะติดเข้าด้วยนะครับโอเคกระจังหน้าในส่วนของตัวชุดแต่งวิกเตอร์นะครับแบบนี้เลยมาพร้อมกับ ซุ้มล้อ นี่ครับซุ้มล้อลายฟันเฟืองนะครับนิดนึงล้อแม็กมาพร้อมกับขอบ 20 นิ้วนะฮะเป็นยาง AT นะครับสเปคยางก็คือเป็น 275 55 ขอบ 20 นะครับยางจะเป็นในส่วนตัวของดีซิตินะฮะ ยาง AT วิ่งได้ทุกพื้นผิวท้องถนนนะครับ นี่เลยง่ายๆโอ้บันไดข้างมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของเดิมจะไม่ใช่แบบนี้แต่คันนี้คือ ต้องการให้เข้ากับส่วนจุด ดำแดงกับฝากระโปรงแล้วกันเปลี่ยนใหม่เป็นของTWI นะครับตัวนี้ก็คือเปลี่ยนในสองตัวบันไดข้างมาพร้อมกับมีไฟให้ด้วยไฟ LED ส่งเวลาส่งสว่างเวลากลางคืนนะครับราวหลังคารุ่นสปอร์ตจะไม่มีนะฮะคันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อความสวยงามนะครับ ใช้งานจริงเอาตรงๆคือรุ่นสปอร์ตไม่มีไม่สามารถจะใช้งานจริงได้แต่ว่าเพิ่มความหล่อแล้วกันนะฮะด้านหลัง มาพร้อมกับตัวใน2ตัว roll bar เขาเรียกว่าทรงปืนนะครับรูปแบบจะคล้ายๆปืนนะฮะมาพร้อมกับตัวไฟ LED ด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่3ชุดแต่งของ Outlander ตัวนี้คือเขาเซ็ตมาให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับหล่อๆแบบนี้เลยบอกได้เลยฮะว่า แถมทั้งคันลูกค้าไม่ได้จ่ายเลยของแต่งนะฮะสติกเกอร์และแรนเจอร์สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้หรือจะแต่งเป็นสติกเกอร์ทั้งคันเลือกได้หมดนะครับ ด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังไฟท้ายเขาจะเป็น LED อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคิ้ว ไฟท้ายก็ติดตั้งให้นะครับ สังเกตไหมด้านหลังมีความใหญ่โตมากขึ้น ในส่วนของตัวคำว่า FORD โทนดำแดงก็คือ Ford นั่นเองก็คือเป็นสกู๊ปที่ติดเพิ่มเข้าไปสกู๊ป ตัวสกู๊ปฝาท้ายตัวนี้สามารถจะเลือกได้2แบบ แบบบางก็ได้แบบหนาก็ได้ อันนี้คือลูกค้าเลือกแบบหนาพร้อมกับตัวหนังสืออะคริลิก Ranger สีแดงเหมือนกัน พิเศษอีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าแข็งแรงมากเป็นกันชนท้ายของ Outlander นะครับคันนี้รู้สึกว่าลูกค้าจะเอาไปเน้นลากจูงด้วยลากจูงคือสามารถจะลากพ่วงลากจูงแล้วกันลากเรือก็ได้นะครับมาพร้อมกับห่วงสีแดงแบบนี้เลยใช้งานได้จริงเอาไว้ลากจูงเหมือนกันนะฮะทนสวยและหล่อจริงๆฮะอุปกรณ์เดิมคืนให้ครับไม่เอาครับ คือถ้ากับลูกค้าเราไม่ต้องการเก็บไว้ครับที่บ้านมีเยอะแล้วเก็บไว้ในสต็อกก็เยอะแล้วนะฮะโอเคฝากไว้นิดหนึ่งแล้วกันฮะถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ ติดต่อผู้การอู๊ดได้เลยที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 ที่ 097 545 9889 นะครับ ID Line กันเช่นกันครับ 097 545 9889 ลูกค้าทุกท่านเขาเรียกว่าติดเงื่อนไขอะไรโทรปรึกษาได้เลยนะครับพร้อมยินดีให้บริการพร้อมยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ จากลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ